สวัสดีครับท่านผู้ชม
สายดี
เรามาเช็ค
สาย
ระบบหม้อหุงข้าวครับไฟไม่เข้าครับท่านผู้ชม
สายดีไฟบอกเข้า
เราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วไฟไม่เข้าครับตัวนี้ก็แน่นครับท่านผู้ชม
นี่วัดละดี
ตัว ตัวนี้วัดแล้ว
แต่ไฟบอกเข้านี่ไฟบอกเข้าครัวนี่
ไฟไม่เข้าขั้วครับท่านผู้ชม
ถ้ามันครบวงจรไอ้ไอ้มิเตอร์มันจะขึ้น
อืม อ๋อแสดงว่า
พอมิ พอมิเตอร์มันจะขึ้นไฟบอกเข้านี่
เราจะเช็คดูข้างในว่ามีฟิวส์หรือเปล่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะแกะดูครับ ถอดตรงนี้ออกก่อนครับ ต้องแกะก้นนะท่านผู้ชม ว่ามีน่าจะมีฟิวอะไรบางอย่างนะครับขาด มาต่อคลิปครับท่านผู้ชมผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้เสียครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวนี้ครับ ขาวๆนี่นะครับท่านผู้ชม มันมีเบอร์อยู่ครับเบอร์อะไรขอท่านทานเบอร์ สองร้อย ห้า สองร้อยห้าสิบโวลต์ครับ ผมจะลองไปหา ซื้อดูก่อนครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ
นกมันน่ะบอดติดวะ ลุกมันอย่างก็ มันแหวนอยู่ลุงก็ ไปหา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมครับ ทางร้านบอกว่าเทอร์โมฟิวนะครับ
อืมขึ้นเหรอ
อ่าเทอร์โบฟิวนี่
อืม
เราถ้าถ้าได้ดีนะครับท่านผู้ชม นะครับเข็มจะขึ้นอ่าลองดูครับคุณพี่ อ่าเข็มกระดิกครับเข็มกระดิกนะครับท่านผู้ชม อันนี้นี่คือของดีครับ
อืม
เอาดูดูของไม่ดีนะครับของที่ขาดแล้วนะครับดูครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม เราวัดเอารับวัดปลายเลยครับเอาวัดปลายเลยครับ วัดปลายอ่า จับปลายนะครับทั้งสองข้างอ่าในดูก็ดูครับท่านผู้ชม
อืมอืมอืม อืม
นะครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าโทเบอร์ฟิลขาดครับ ของเขาของเก่าเป็นสิบแอมป์ครับเดี๋ยวเราทางร้านบอกให้เป็นสิบห้าแอมป์ครับเผื่อเขาจะไม่ขาดนะครับ นี่เราก็จะมาต่อ เขาเข้าจุดนี้ครับท่านผู้ชม
โอ้มันบ่ถึง
จุดนี้ แล้วก็ต่อสายเอาครับ เอา
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
อ่า
บ่ต้องต่อได้
อ่าน่าจะได้นะครับท่านผู้ชม
อืมอืม
อ่า โอ้มันอยู่ไหนอ๋อ ลองดูครับว่า สายจะยาวพอไหมนะครับท่านผู้ชม ทางร้านบอกว่าเทอร์โบฟิลไม่มีไม่มีขั้วนะครับขั้วบวกลบแต่เราก็จะเอาตัวหนังสือไป ไปด้านนู้นนะครับด้านด้านเขาเรียกว่าด้านด้านปลั๊กไฟครับ ตัวหนังสือไปด้านนู้นครับ อ่าเรา สายเขาสั้นครับลองดูก่อนครับถ้าถ้าไม่ได้เราก็จะต่อสาย เอาอันนั้นวางก็ได้ ไขควงวางก็ได้จะได้ทำงานสะดวก ได้แล้วครับท่านผู้ชม เราขันเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้สายสายเขาสั้นไปนิดหน่อย เราก็จะ ใช้วิธี เขาเรียกว่าบังคับครับ เอาละครับได้ละ สายสั้นหน่อย ดูว่าเราจะประกอบได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็จะต่อสายครับ
เดี๋ยว
ดี ดีน็อตมัน อันนั้นมันยาวครับท่านผู้ชม ไขควงยาวต้องใช้ไขควงพิเศษครับสั้นๆ ขันแน่นครับไม่ให้มันอาร์คครับท่านผู้ชม เอาละแน่นแล้วครับ ทีนี้เราก็ จะประกอบได้ไหมครับประกอบเข้าไปเลย
ได้ได้ ได้
มีน็อตตัวเดียวครับนี่ครับท่านผู้ชม อ่าน็อตอยู่ตรงไหนเออ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนครับหามุมก่อน ตรงนี้ หามุมน็อตครับ ดูตัวเมีย เจอยัง ท่านผู้ชมวันหลังเราต้องเอาเมจิกขีดไว้ครับเพราะว่าเราจะได้ทำงานสะดวกครับ อย่างนี้เรามาต้องมารอดูรูน็อตครับว่า อยู่ตรงไหนนะครับ วันหลังต้องเอาเอาสีเมจิกขีดไว้ครับ ได้ไหมตรงเปล่า
ไม่เห็น
ไม่เห็น <laughs> ได้เราไม่ได้หมายครับวันนี้เราพลาดไปครับ เดี๋ยวต่อคลิปนะครับท่านผู้ชม
น็อตเนี่ย
วันหลังเราทำหมายไว้นะครับท่านผู้ชม ไม่อย่างนั้นก็จะไม่เข้าครับเดี๋ยวหาน็อตนะครับน็อตตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ทำหมายไว้เลยนะครับหมายแบบนี้นะครับอย่างนั้นจะไม่พลาดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะ
ถ้าถ้าไม่ทำหมายเราก็เอาที่แหย่เข้าไป
ไม่มีที่หมายก็แย่ครับตัวนี้แย่ครับ
แหย่ แหย่ให้มันทะลุลงไปเลยทะลุลงไปแสดงว่าตรงถ้ามันชนกึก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 อยู่แสดงว่าไม่ตรง
ครับ
แหย่ตรงรูน็อตนี่นะแหย่ลงไป
ครับ
ถ้ามันทะลุลงไปข้างล่างแสดงว่ามันตรงละเราก็ใส่น็อตได้
ครับ นะครับวิธีแก้แต่เราไม่ได้หมายครับ แต่แต่ควรจะให้ดีก็หมายไว้นะครับ งานจะได้ไวขึ้นครับ เอาแล้วครับทีนี้เราก็จะมา เช็คระบบไฟว่าไฟเข้าไหมนะครับ เขาจะมีตรงไหนครับระบบไฟ
ไม่เปิดฝาแล้ว
เออ เอาเปิดฝาเดี๋ยวเช็คดูก่อนครับ
เปิดฝาแล้วกด กดหม้อลง
กด เกิดกดหม้อลงครับเดี๋ยวก่อนนะครับผมถือมือถือ
กดหม้อลง
อ่ากดหม้อครับ
อ่า
อ่ากดหม้อครับ แล้วทีนี้ก็
อ่าปล่อยปล่อยมือนะ
จะ มาไล่เช็คตรงที่รู
อ่าดู
รูตรงนี้ครับ รู
เห็นไหมเห็นไหมโอดูโอมิเตอร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมมิเตอร์วัดนะครับ
อ่าเห็นไหม
แล้วก็
อ่าแสดงว่าไฟครบวงจรแล้วใช่โอเค
นี่ครับ อ่าไฟครบวงจรเข็มขึ้นนะครับเอาลงครับคุณคุณพี่ลงเอาขึ้นนะครับอ่าเห็นไหมครับ
อ่า อ่า อ่า
ถ้าถ้าถ้า
อ่า ถ้าไม่ครบวงจรแสดงว่า
เทอร์โมมิเตอร์
อืม
เขาเรียกเทอร์โมมิเตอร์นะครับฟิวส์นะครับ
อืม อืม
เทอร์โมมิเตอร์ฟิวส์นะครับ
อืมอันนี้ก็เสียบได้เลย
เสร็จแล้วเราก็จะทดลองเสียบไฟครับ อ่ามันจะมีล็อกครับ เอาปิดลงไปก่อนครับ มันเป็นเหลี่ยมนะครับมันเป็นเหลี่ยม ปลั๊กเป็นเหลี่ยมครับ เดี๋ยวปลั๊กเป็นเหลี่ยมครับเดี๋ยวดูดูปลั๊กก่อนครับปลั๊กเป็นเหลี่ยมแบบนี้ครับ มันไม่นี่โครงสร้างมัน เอาเข้าไปแล้วครับ เสร็จแล้วเราจะเสียบ เสียบกระแสไฟเข้าแล้วครับเดี๋ยวเราดูว่าแสงไฟอยู่ตรงไหนครับ เอาเสียบแล้วนะครับท่านผู้ชม
อะไร
ไฟไฟจะเข้านะครับนี่ไฟ warm นะครับนี่ครับ
อืม
อ่าคุณพี่ชี้นะครับชี้มือชี้เนี่ยครับเนี่ยครับถอดถอดปลั๊กออกครับถอดปลั๊กออกเอาออกดับนะครับ อ่า อ่าเข้าครับไฟเข้านะครับ
อืม
แดงๆนะครับนี่คือ warm นะครับ อ่า อ่าคืนนี้ไฟมันกดแล้วนะครับมันกดแล้วเอาขึ้น
กดแล้ว
กดแล้วขึ้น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  อ่าตรงนี้มันก็จะมีไฟ warm ตรงนี้ครับไฟ warm ตรงนี้นะครับนี่ครับ
บอก
เขาเรียกว่า key key warm นะครับ
บอกบอกวอร์มมันบอกวอร์ม
ชัดไหม
ไม่
ชัดอยู่ครับ
มัน มันนิดเดียวมันนิดเดียว
อ่านิดเดียวครับเห็นนิดเดียวครับท่านผู้ชม
อืม อ่าไฟวอร์มเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเห็นครับเห็นครับไฟ warm นิดเดียวแต่อยู่ที่มืดก็เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชม
อ่า อ่า อ่าไฟวอร์ม
เออ warm ตรงนี้ครับท่านผู้ชม
อืม อืม
เขาเรียกคีบ warm นะเออในอันนี้
อันนี้เวลาเวลาหุงใช้ตัวนี้
อันนี้สตาร์ทนะครับสตาร์ท
อืม หุงใช้ตัวนี้แล้วกดตัวนี้ไฟนี้จะขึ้น
อ่าอันนี้กด อ่าไฟนี้จะขึ้น
อ่า
ถือว่าใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม
โอเคโอเค
ฟิวขาดนะครับ เทอร์โบฟิวนะครับ
เบอร์ฟิว
เทอร์โบฟิว อ่าเราก็จะ เก็บไว้นะครับท่านผู้ชมเก็บไว้แล้วก็คงจะจดไว้ครับเทอร์โบฟิวนะครับท่านผู้ชมอย่างนั้นเราก็ ไว้ที่อื่นเดี๋ยวที่ขว้างเดี๋ยวเราจะไม่รู้อีกครับ เราจะเขียนไว้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับซ่อม หม้อหุงข้าวง่ายๆครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ